ใครที่กำลังสงสัยเกี่ยวกับการตรวจสอบสถานะนะครับ บางคนอยู่ในขั้นตอนที่ สอง บางคนขั้นตอนแรกนะครับ สรุปแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยหรือยังสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือว่า ดี จี เอ ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าหากเจอหน้าจอแบบนี้ก็คือในขั้นตอนที่ สอง ที่ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล อย่างที่ปรากฏหน้าจอตอนนี้ อันนี้ถือว่าท่านได้ทำการลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งใครที่กำลังรออยู่ในขั้นตอนสถานะที่ หนึ่ง และที่ สอง เขาบอกว่าใจเย็นๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ ยังมีเวลาเหลืออีกหลายวัน เพราะว่าหมดเขตวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรัฐบาลจะเปิดระบบให้ยืนยันตัวตนและสร้างบัญชีแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์เงินดิจิทัล รอติดตามกันได้เลยนะครับ แต่ว่ามีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งก็คือทาง ดี จี เอ เนี่ยเขาไม่แนะนำให้ท่านลบแอปทางรัฐออกนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ชั่วคราว แล้วก็ไม่แนะนำให้สมัครยืนยันตัวตนผ่านเว็บไซต์อื่นๆด้วย เนื่องจากไม่ใช่ขั้นตอนปกติในการยืนยันตัวตน แล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการเข้าเว็บผิดนะครับ ซึ่งอาจเป็นเว็บไซต์ปลอมที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นมาคล้ายๆกันก็ได้นะครับ แต่สำหรับท่านใดที่เผลอไปลบแอปทางรัฐไปแล้วนะครับ โดยที่ไม่เคยยืนยันตัวตนและสมัครสมาชิกแอปทางรัฐก่อน หนึ่ง สิงหาคม จะทำให้ท่านไม่สามารถเข้าสู่ระบบและตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตได้ชั่วคราว แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ หากท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ถือว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตของท่านแล้วนะครับ และข่าวดีนะครับ เร็วๆนี้ทาง ดี จี เอ จะเปิดให้ท่านสมัครสมาชิกและยืนยันตัวตนบนแอปทางรัฐ เพื่อให้ท่านสามารถติดตามสถานะของตนเองได้ต่อไป มีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนหรือว่า จี ซี ซี สายด่วน หนึ่ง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  ครับ